ลูกต่อไปนี้นะครับเป็นโคมลอยที่มีชื่อว่าทำยังไงได้ก็ใจมันรัก หงส์แดงลิเวอร์พูล กำลังจะพบกับบาซ่า
ลูกนี้ลงแล้วข้างหน้าเราลงแล้วครับ นี่แหละการพ่วงการพ่วงอุปกรณ์ก็ให้เกิดผลนะครับถ้าไม่มีฝีมือจริง
ทำยังไงได้ก็ใจมันรัก หงส์แดงลิเวอร์พูล ทำยังไงได้ก็ใจมันรักนี่นะ ทำยังไงได้ ก็ใจมันรัก หงส์แดงลิเวอร์พูล จากแต่น้อย ส่งเข้าประกวด ทำยังไงได้ก็ใจมันรัก ตอนนี้กำลังบรรจุเข้าไปแล้ว
ว่ายังไง ซ้ายขวาปล่อยห่างเข้าเอาไปไง นี่นี่ดู ดู
ทำยังไงได้ก็ใจมันรักหงแดงลิเวอร์พูลขอเสียงหงแดงหน่อยแล้ว ทำยังไงได้ก็ใจมันรักนี่นะ โอ้ ทำยังไงได้ก็ใจมันรักนี่นะ
ฉันว่าแล้ว
โอ้ช่างรูปหล่อจริงๆเลยอะ ไปแล้วนะครับ ทำยังไงได้ก็ใจมันรัก